สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกคนเด้อจ้ะช่อง Family Cherly มื้อนี้ก็สิมากินเมี่ยงหมูสามชั้นนะคะ แล้วบัดนี้เฮาก็สิมีเครื่องเคียงของมันก็สิมีผักสลัดเด้อจ้ะเด้อผักสลัด แล้วก็หมูสามชั้นเด้อจ้ะเด้อหมูสามชั้น แล้วก็พริกกระเทียมบักม่วง แล้วก็ขนมจีนเด้อจ้ะเด้ออันนี้ ก็หอม ผักชีเด้อจ้ะเด้อผักชีไทย น้ำจิ้มของเฮาน้ำจิ้มหวานเด้อจ้ะนี่น้ำจิ้มหวาน สูตรนี่ก็คือแบบน้ำจิ้มแบบออกใส่ถั่วเด้อจ้ะเด้อเนาะอันนี้ก็คือน้ำจิ้มเปรี้ยว เฮาเอามากินคู่กันกับ เมี่ยงพันเด้อจ้ะเด้ออะ บ่ต้องเว้าหยังหลายเนาะเฮาก็มากินพร้อมกันเลย ผู้ใดอยากเฮ็ดกินก็ ลองเฮ็ดกินเด้อจ้ะเด้อซื้อผักซื้อหมูซื้อหมูสามชั้นซื้อ ขนมจีนมาเด้อจ้ะเด้อ ตอนเฮาบ่อยากเฮ็ดคำใหญ่เฮาก็เฮ็ดคำน้อยเอาเนาะนี่เฮ็ดเป็นดอกๆเด้อจ้ะเด้อเด้อบัดนี้เฮาก็เอาหมูสามชั้นที่เฮาเตรียมแล้ว นี่จ้ะ บ่ต้องชิ้นใหญ่ก็ได้ชิ้นน้อยนี่หมูสามชั้นลงไปเนาะ บัดนี้เฮาก็เอาขนมจีน ลงมา บัดนี้เฮาก็เอาบักม่วงเด้อจ้ะเด้อ บักม่วง บัดนี้เฮาก็เอาพริกเด้อจ้ะเพราะเฮามักพริกเผ็ดๆเนาะ แค่เห็นส่ำนี้ก็อยากน้ำลายไหลเลยจ้ะเด้อเฮาก็เอาน้ำจิ้มที่ว่าเฮามักนี่น้ำจิ้มเปรี้ยวเหยาะลงไปเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็ นั่น มา บ่มีหยังสิกินก็เฮ็ดกินง่ายๆเด้อจ้ะเด้อบัดนี้เฮาก็ห่อผักเลยจ้ะ หมูสามชั้น ขนาด กินอยู่ก็ยังมี น้องหนูน้องหมามานั่งเฝ้า ขนมจีนแล้วก็ บักม่วงเอามาตัดเลี่ยน เฮาก็เอาผัก มาใส่ หอมเปรย์ หอม เนาะ เป็นคนมักเผ็ดก็ใส่พริกเข้าไปได้จ้ะนะผู้ใดมักเผ็ดก็หักพริกใส่เข้าไปเอาน้ำจิ้มหวานก่อนอันดับแรกเนาะยั่วลงไปก่อนโอ้ย แซ่บดีเนาะ นี่เบิ่ง ปาดมาแซ่บโพดแซ่บเหลือง เฮ็ดกินเลยจ้ะพี่น้อง หมูเด้อจ้ะเด้อ ขนมจีน หมักม่วงเด้อจ้ะเด้อ ตัดเลี่ยน ขนมจีน หมู น้ำจิ้มหวานของเฮาใส่เข้าไป ป๊าด มาแซ่บโพดแซ่บเหลือเนาะ แค่นี้ก็ อยากให้เพื่อนๆมาลองเฮ็ดกินเบิ่งอาหารอีสานบ้านนาของเฮาเนาะ คันเฮาบ่มีหมู เฮาก็เอาปลาได้เด้อจ้ะเด้อ ปลา ไก่ หมูนี่ก็เอามาต้มก่อนก็ได้เด้อจ้ะเด้อ หมู ขาดบ่ได้คือขนมจีนเด้อจ้ะเด้อ ขาดบ่ได้ขนมจีน ป๊าด น้ำจิ้มมาโพดมานัวโพดนัวเหลือแท้ แล้วก็ใส่พริกนัวลงไปเด้อ นี่ก็เหมือนอาหารอีสานบ้านนา อาหารเวียดนามก็คล้ายๆกันเด้อจ้ะเด้อ เนาะ ย่านเสื้อเปื้อน เพราะว่ากินหยังแล้วมันแซ่บ มันน้ำลายมันสอเนาะ เส้นมันเด้อจ้ะเด้อ โอ้ย แซ่บอีหลี แซ่บแซ่บเลย บัดนี้มันกินหลายคนมันก็แซ่บเด้ วันนี้เฮาเฮ็ดกินช่วงสงกรานต์เนาะ ผู้ลางคนบ่มักหมูก็เอาไก่ เอาปลา แต่ว่ามันเข้ากับหมูสามชั้น เอาหอยนำก็แซ่บเด้อจ้ะ หอย เอากุ้ง เอาใส่ได้หมดจ้ะ ขนมจีน ขนมจีน แล้วก็กระเทียมแหน่ พริกหวดเข้าไปเนาะ พริก ใส่ซอส ซอสหวานเด้อจ้ะเด้อ ซอสหวานมาตัดกับซอสเปรี้ยว ขอเวลากินอีก 2 นาทีนะจ้ะเด้อ 2 นาที กินหน่อยๆก็อิ่มแล้วไหมเนี่ย เน้นพริกเลยเนาะ เราเน้นพริก มักเผ็ดเผ็ดก็ใส่พริก ผู้ใดบ่มักเผ็ดก็บ่ต้องกินนี่เผ็ดเด้อจ้ะเด้อ น้ำจิ้มหวานเข้ากันอีหลี อันนี้น้ำจิ้มหวานเด้อจ้ะเด้อ อันนี้น้ำจิ้มเปรี้ยวก็สิมีพริกตำพริกตำกระเทียมแล้วก็ ปรุงรสเข้าไปเด้อจ้ะเด้อ บีบบักนาว ผงชูรส เนาะ อย่าลืมนะจ้ะเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Family Cherly แล้วก็ผู้ใดอยากเบิ่งคลิปอิหยัง ที่ว่าสิได้เฮ็ดอาหารอีสานอยู่ในคลิปนี้ก็มีเด้อจ้ะเด้อลองเบิ่งเข้าไปในย้อนหลังเด้อจ้ะคลิปต่างๆอาหารอีสานเด้อจ้ะเด้อแล้วก็มื้อนี้เฮามากินเขาเอิ้นว่าหยังชื่อนี้คือ หมูพันผักนะจ๊ะถ้าเป็นคนไทยก็เอิ้นหมูพันผักหมูสามชั้นพันผักถ้าเป็นอีสานก็หมูสามชั้นพันผักเอ้าใส่ขนมจีนใส่ผักผักอิหยังก็ได้เด้อจ้ะเด้อเอามาใส่ ให้เอามากินในนี่แล้วก็มีหอมมีพริกมีกระเทียมใส่เข้าไปได้หมดเขาเอิ้นว่า มีหยังก็เอามาพันเลยจ้ะเด้ออย่าลืมเลยจ้ะเด้อผักเนี่ยสลัดเนี่ยอันดับแรกเลยคือผักสลัดเนี่ย เราจะได้มาพันเนาะ ผักงามๆเนาะแล้วก็ ใบ หอม ต้นไอ้ผักชีเด้อจ้ะเด้อหอมป้อมเนาะ นั่นขนาดภาษายังต่างกันนะจ๊ะเด้อ หอมผักชีเอ้าพันอีกรอบนึงแล้วก็ เดี๋ยวบ่ได้ละเดี๋ยวสิ ออกไปเล่นน้ำสงกรานต์แล้วนะ นี่ก็คือเฮ็ดกินมื้อสงกรานต์เด้อจ้ะเด้อมาซุ่มกันนี่ก็น้ำจิ้มน้ำพริกตำปุกๆเข้าไปเด้อจ้ะเด้อแซ่บๆเด้อ หมูสามชั้น ผักงามงามเลยจ้ะเด้อนี่เห็นบ่ ผักสลัดก็งามงาม เดี๋ยวฝากคลิปต่อไปเด้อจ้ะเด้อ EP 2ต่อไปว่าเฮาสิมากินหยังขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่รับ ชมช่อง Family Cherly ช่องหน้าพบกันใหม่เด้อจ้ะเด้อบ๊ายบาย